เพียงแค่รู้สึกว่าเออ เออมันมันอยู่แค่นี้แหละค่ะถ้าไม่มีพยานหลักฐานที่มันชัดเจนแน่นหนาว่าคนนี้ กระทำผิดจริงๆมันก็เป็นแค่คำพูดที่เอาใจ เอฟ ซี อยู่แบบนี้แหละค่ะ โดนแน่ไม่รอดแน่อะไรแน่ มันไม่ได้โดนกันได้ง่ายๆขนาดนั้นค่ะถ้าเขาไม่ยอมรับนะ หลักฐานพยานนี่จะไปสืบหาที่ไหนนะคะคลิปนะคะโอ้ถ้าแค่คลิปนั้นมันสามารถเอาผิดได้นี่เขาออกหมายเรียกหมายจับแล้ว ที่เอานำไปร้องเรียนนั่นแหละ เออมันมีหลายอย่างอยู่เกี่ยวกับลักษณะแบบนี้นะไทยมุงมันไม่ได้โดนกันได้ง่ายๆหรอกถ้าไม่ถ้าไม่รับ ถ้าหลักฐานทั้งหมดมันไม่ชัดเจนมันไม่อะไรเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับสวนยางน้อยเนี่ยไม่ใช่เขาไม่สืบนะเขาก็มาสืบเจ้าหน้าที่เขาก็มาสืบตำรวจก็ลงมาดู ป่าไม้ก็มาดูสองครั้งตำรวจมากับป่าไม้ครั้งนึง <coughs> ก็มาดูเขาก็สืบจากไหนก็สืบจากคนรอบๆอ่ะ ถ้าอยากจะเอาจริงๆอ่ะจะแนะนำให้ เอาคนที่ถ่ายรูปอ่ะเป็นพยานเป็นพยานยืนยันว่าตอไม้นั่นน่ะตัวเองเป็นคนถ่ายจากพื้นที่ตรงนั้นจริงๆคือรูปแต่ละรูปมันต้องมีที่ไปที่มา มันต้องมีการยืนยัน ต้องมีคนยืนยันว่ามาจากตรงนั้นจริงๆในเมื่อทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ชัดเจนใช่ไหม คือหาพยานที่เป็นคนบ้านกกอกเป็นพยานให้ ถ้าไม่มีพยานก็ก็ลอยอยู่แบบนี้แหละเป็นคอนเทนต์ไปไปมาๆอยู่แบบนี้แหละ มันไม่ได้โดนกันได้ง่ายๆนะคะถ้าไม่ยอมรับอะพื้นที่คือการร้องเรียนนี่คือเป็นคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งเข้าไป เข้าไปทำถ้าร้องเรียนแบบ <coughs> ร้องเรียนแบบพื้นที่ตรงนั้นให้ตรวจสอบก็คือใครเป็นเจ้าของอยู่ก็ก็คือรับผิดชอบไป ถ้าผิดก็คือเจ้าของอะที่มีชื่ออยู่ผิดไปแต่อันนี้เขาไม่ได้ร้องเรียนให้ตรวจสอบอย่างนั้นเขาร้องเรียนให้ตรวจสอบลักษณะเดียวกันกับป่าหวายคือคนนี้เข้าไปครอบครองพอคนนี้ปฏิเสธปุ๊บอะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยเขาไม่ได้ไปครอบครองเขาไม่ได้ไปอะไรนั่นน่ะมันก็ต้องไปสืบ ก็ต้องไปสืบว่าอ่ะมันใช่ไหมไม่ได้ไปครอบครองไม่ได้ไปทำกินไม่ได้ไปอะไรทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานน่ะการจะเอาผิดใครสักคนนี่มันไม่ได้ง่ายๆนะถ้าตัวเองไม่ยอมรับอ่ะที่ผ่านมานี่มันง่ายเพราะอะไรเพราะเจ้าตัวเขายอมรับเขายอมรับว่าเขาไปทำตรงนั้นจริงนั่นนั่นเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละแต่อันนี้เขาไม่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าไม่ยอมรับนะเขาก็ต้องหาพยานหลักฐาน หาพยานหลักฐานเอาผิดเหมือนกัน พูดอยู่ทุกวันทุกวันนี่คือโดนแน่คืออะไรแน่นี่หลักฐานอยู่ไหน <laughs> เขามาดูแล้วค่ะเขามาดูแล้วบอกให้ก็ได้ป่าไม้มาสองครั้งตำรวจมาครั้งหนึ่งก็มาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสอบชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแถวนั้น แต่คนที่อยู่คนละฝั่งกับที่ตรงนั้นนี่ไม่รู้ถูกสอบหรือเปล่า ก็ไม่รู้ชาวบ้านเขาพูดยังไงนะไม่รู้เขาถามยังไงไม่รู้ชาวบ้านเขาตอบยังไง เออนั่นแหละเขาหาหลักฐานอยู่ค่ะ ถ้าหลักฐานมันไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีใครมันก็ไม่ถึงขั้นดำเนินคดีใช่ไหมคะ เนาะ เดี๋ยวมาย้อนฟังกันไม่เหลียมค่ะพี่รัตนา คือเห็นแล้วอะไรนี่ คือไม่รู้เลยบอกคนที่อยู่ในกกอกนี่ไม่รู้เลยหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงอ่ะเออตำรวจมาก็ก็ก็มาก็มีคนเห็นเขาก็ต้องมามีคนแจ้งมีคนอะไรก็ต้องมาดูใช่ไหมคะมาดูแล้วมันมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะสามารถดำเนินคดีกับคนนี้ได้ มันต้องขนาดนั้นนะถ้าไม่มีพยานหลักฐานอะไรไปเชิญเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าตำรวจก็โดน ใช่ไหมคือมันจะไปกล่าวหาใคร ลอยๆไม่ได้ ก็เห็นโดนแน่โดนแน่โดนแน่มาเป็นปีแล้ว พี่ชายไม่ผมเป็นน้องเหรอนี่แทบไม่เจอกันเลย อันนี้คือพูดนี่คือไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ ไม่ได้เข้าข้างใครคือเอาเอาความเป็นจริงมาเล่าให้ฟัง ว่าจริงๆมันเป็นแบบนี้ ถ้าอยากรู้ว่าชาวบ้านคนไหนพูดอะไรยังไงนี่ <laughs> มามาสืบเอาเอง ถูกถูกถามไปหลายคนแล้วว่าพื้นที่อะไรอะไรนี่นี่ นั่นนะ ก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าอยากจะเอาจริงๆอ่ะก็หาพยานที่เป็นคนกกอกไปยืนยันสิคะว่าคนนี้ไปครอบครองตรงนั้นจริงๆจะแนะนำให้มันจะได้จบ ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคนกกอกคนไหนจะไปเป็นพยานเอาคนหมู่บ้านเดียวกันเข้าคุกอ่ะ มัน พี่ต้อยนะคะสวัสดีค่ะ มันไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ คือมันเป็นอ่าช่องโหว่ที่มันสามารถ เป็นช่องอ่ะเป็นช่องให้คนที่อ่าอยากกลั่นแกล้งกันนะคะ อยากกลั่นแกล้งกันเป็นช่องอ่ะคนอื่นข้างนอกนี่คือต่างหากนะคะความรู้สึกมันต่างกันนะความรู้สึก ระหว่างคนข้างนอกที่มาทำมาทำทำร้ายคนในหมู่บ้านเรานั้นก็ความรู้สึกอีกต่างหากถามว่าชอบไหมก็ไม่มีใครชอบหรอก แต่ว่าเขาก็คือคนข้างนอกอ่ะเขาจะมาทำร้ายทำลายเรานี่เราไม่ใช่ญาติโกโหติกาเขาเราไม่ใช่คนที่เคยอยู่ด้วยกันมาเราไม่ใช่คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหมือนแต่ก่อนเหมือนคนในหมู่บ้านเราความรู้สึกมันต่างกันความรู้สึก อ่า จะเรียกว่าเสียใจมันก็ใช่อ่ะสำหรับชาวบ้านนี่เครียดแค้นนี่เขาไม่ค่อยนะก้มหน้าก้มตารับสภาพไป ความรู้สึกมันต่างกันความเสียใจก็คือเนี่ยแหละค่ะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่นั่นแหละค่ะแต่เนาะไม่มีใครยอมรับหรอกค่ะว่าฉันเป็นคนทำอย่างนั้นอย่างนี้อะยังคิดอยู่เลยนะคะว่าเออ แม่แหลมเชื่อว่าคนในกกอกไม่รู้หมดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรอะไรอะไรความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับการร้องเรียนต่างๆในหมู่บ้านเราอ่ะก็น่าจะรู้หมดเลยก็ยังคิดอยู่นะคะว่าทำไม ไม่ออกมาประกาศชัยชนะล่ะค่ะ ทำไมไม่ออกมาแสดงความดีใจภูมิใจหรือว่าอะไรต่างๆออกมาฉลอง อืม คือไม่ไม่มีหรอกค่ะพี่พี่ต้อยคือทุกคนก็ก็นี่แหละโดนเหมือนกันแต่ว่า โทษมันก็หนักเบาก็ไปตามกฎหมายนั่นแหละค่ะไม่มีใครคุ้มกันคุ้มอะไรได้หรอก ก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปอ่ะคนที่โดนเขาก็โดนเหมือนชาวบ้านทั่วไปอ่ะแต่ว่าความผิดมันก็แตกต่างกันไปนะคะเกี่ยวกับพื้นที่อ่ะเกี่ยวกับพื้นที่ความผิดมันก็แตกต่างกันไปมันไม่เหมือนกันตรงนี้ถามว่ารอดไหมก็ก็ไม่ได้รอดนะคะเขาก็โดนคดีโดนอะไรเหมือนกัน ก็ตามกฎหมายนั่นแหละก็ว่าไปตามกฎหมายตรงนั้นน่ะ เออ <coughs> อันนี้อันนี้ใช่นะเห็นด้วยเห็นด้วยกับเห็นด้วยกับพี่ต้อย คือณเวลานี้อ่ะชาวบ้านเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกัน ชาวบ้านหลายหลายคนเขาก็เปรียบเทียบนะคะว่าก่อนหน้าโน้นอ่ะตรงพญานาคตรงอะไรทั้งทั้งที่ อ่า มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ที่มันนั่นอ่ะ ลุงของพี่ต้อยก็ไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวกับชาวบ้าน อันนี้ต้องยอมรับว่าใช่จริง ๆ คือคนในกกอกนะคะก็จะรู้ว่าพื้นที่ลักษณะในกกอกนี่เป็นอะไรยังไงแบบไหนแกก็ไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวกับชาวบ้านจริงๆนะคะอันนี้ยอมรับจริงๆชาวบ้านหลายๆคนเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกันมาถึงทุกวันนี้นะก็เปรียบเทียบเหมือนกันขนาดแกโดนแกอะไรแกก็ไม่ได้พาดพิงนะคะไม่ได้ชี้มาที่ของชาวบ้านนะคะไม่ได้ไปชี้ตรงนั้นตรงนี้ว่าเออของชาวบ้านตรงนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันเหมือนอะไรก็ไม่ได้มีแบบนั้น อันนี้ใช่นะคะชาวบ้านเขาก็พูดเหมือนกัน พี่ยุวรักษ์สวัสดีรอไปกรีดยางแล้ว <laughs> ไปนะคะพี่ควีนโอ้ยอย่าคุยมากคือ